ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮานอยกาชาดก็คือเลขจาก อ่าเลขจากประเทศเวียดนามนะครับอ่าประเทศเวียดนาม ประเทศเวียดนามนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ คลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยเด้อ นะครับ เอายุงก็ได้ยุงมันทำไมเยอะจัง ฝนตกเนาะ ฝนตกแล้วยุงมันนั้นยุงชุม มาชมกันเลยนะครับ ฮานอยกาชาดเด่นนะครับเจ็ดกับแปดนะ เจ็ดกับแปดเออ เจ็ดแปด คือหนึ่งสองสามสี่นะครับประมาณนี้นะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ครับ เน้นที่เจ็ดนะครับตามนี้นะครับส่วนนี้ขอเน้นที่ศูนย์หนึ่งสองสามนะ ครับ จดเอาเลยคราวนี้ฮานอยกาชาด จดเลยนะครับจดเลย จดแคปหน้าจอก่อนครับ กาชาดกาชาด ที่แปดนะครับจดเอานะครับตามนี้เนาะ กาชาดนะครับเด่นนะครับ อ๋อเห็นไหมตัวตัวโตเนาะเห็นอยู่นะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองสองแปด แปดสามสามแปดแปดสี่สี่แปดเน้นที่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองนะส่วนชุดวินก็เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับส่วนชอบไปไหนก็จัดไปนะครับส่วนลูดวิ่งก็เน้นที่เจ็ดนะ เด่นทางนี้นะครับเด่นทางนี้นะ ส่วนชุดวินก็ตรงนี้ครับรูดวิ่งก็ตรงนี้ ให้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าเอาหมดนะ อ่าครับ ครับ จะรูดก็รูด จะวิ่งก็วิ่ง จะวิน ก็จัดไปนะครับตามนี้ครั้งนี้คือตัวรองตัวกันตัวรองนะครับตามนี้นะครับ อ่าส่วนชอบค่อยจัดไปนะครับ อ่านาฬิกาชาติออกสี่โมงเย็นนะสี่โมงเย็นของทุกวันทุกวันนะครับ ต้องมีสิทธิธรรมดาก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิง ทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ครับ